สวัสดีครับผม ผมณัฐพงษ์แดงศรีอ่อนนะครับผมตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทพี่น้องเพชรออโต้จำกัดหรือว่านิสสันบึงกาฬนะครับผม ความรู้สึกที่ผมมีต่อแบรนด์ของนิสสันนะครับผม นับตั้ง จากที่ผมนะครับผมได้ก้าวเข้ามาอยู่ในแบรนด์ของนิสสันเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด ปีเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า นิสสันเนี่ยทำให้ผมมีความกระตือรือร้นในการทำงานนะครับผม มีความอยาก ที่จะ พัฒนาตัวเองนะครับผมอาอาจจะเป็นเนื่องจากว่า แบรนด์ของนิสสันเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในตลาดกลางนะครับผมไม่ใช่แบรนด์ที่โดดเด่นอาจจะอาจจะเป็นแบรนด์ที่โดดไม่โดดเด่นเท่ากันกับแบรนด์หลักของเขาเลยทำให้ เราน่ะ ต้องกระตือรือร้นเพื่อจะสู้นะครับผม ในแบรนด์หลักของเขาได้นะครับผม อ่า และ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกนะครับผม ผมมีความรู้สึกว่า นะครับ ในองค์กรของผมเนี่ยนะครับผม มีการทำงานขององค์กรของเราเนี่ยมีการทำงานแบบเป็นครอบครัวซึ่ง ก็หมายถึงว่า เราอ่ะจะพูดคุยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาน้อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์บริการหรือว่าฝ่ายขายนะครับผมเราจะช่วยกันนะครับผมเพื่อแก้ปัญหา จุดจุดนั้นนะครับผม ให้มันรู้นะครับผม เพื่อให้แบรนด์ของนิสสันของเราเนี่ย ดูดีนะครับผม แล้วก็ อยู่ในใจของ ลูกค้านะครับผมเลยเลยทำให้เรามีความสามัคคีนะครับผมมีความรักในแบรนด์ของนิสสันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมมีความรู้สึกว่า ผม มีความสุขผมมีความภูมิใจนะครับทุกครั้ง และทุก ทีที่ผมได้ส่งมอบรถ ของแต่ละคันแต่ละคันไปนะผมผมจะมีความรู้สึกยินดีและมีความสุขมากเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้านะครับผมที่เขาได้รับรถนะครับผม ตามที่เขาต้องการไว้นะครับผมตามที่เขาคาดหวังไว้นะครับผม เปรียบเสมือนว่าผมได้ส่งมอบสิ่งดีๆนะครับผม ให้กับลูกค้านะครับผมทำให้เขามีความสุขนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ผมต้องขอขอบคุณนะครับผมแบรนด์ของนิสสันนะครับผม ที่ทำให้ผมได้มีอาชีพนะครับผมทำให้ผมได้มี รายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวของผมนะครับผมได้ทำให้ผมได้มายืนอยู่ใน ทุกๆจุดนี้นะครับผม ผมสัญญาว่าผมจะทำให้แบรนด์ของนิสสันเนี่ย นะครับเป็นแบรนด์ที่ดีมีคุณภาพนะครับผมเป็นที่รักของลูกค้านะครับ ให้กระจายออกไปนะครับ ให้มีชื่อเสียงนะครับผมให้เป็นนะไปในทางที่ดีนะครับผมขอบคุณมากครับ